เป็นผู้ชายขี้หึง ณเดชน์ หวงญาญ่า กระทั่งมาริโอ้ก็ไม่เว้น นับตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันเป็นอย่างทางการ ก็ดูเหมือนว่าคู่ของพระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คุกิมิยะ และแฟนสาวญาญ่า อุรัสยา จะหวานฉ่ำยิ่งขึ้น ล่าสุดเจ้าตัวเป็นแขกรับเชิญในรายการ แชร์โลมา ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตร มีอยู่ช่วงนึงที่นิกกี้ถามว่าแฟนสวยขนาดนี้มีหึงบ้างไหม งานนี้คำตอบของณเดชน์บอกเลยว่าจึงมากแม่ โดยณเดชน์บอกว่าจริงๆลึกๆผมเป็นคนขี้น้อยใจ ขี้หึง บางทีกับเพื่อนเขาผมยังเป็นเพื่อนสนิทเขา เมื่อผู้ชายเรารู้สึกว่าต้องการความสำคัญของเขาในตัวเรามากที่สุด แต่มันเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวมากจริงๆ มันไม่ดี แต่ผมกำลังเรียนรู้กับมันอยู่ ผมกล้าดูละครที่เขาเล่น เพราะรู้ว่ามันเป็นงานเราเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นอกเหนือจากงานมีบางอย่างที่เราไม่ชอบ บางทีเวลาแฟนเราพูดถึงใครบางคนมากเกินไป แล้วเขามีรอยยิ้มกับความสุขตรงนั้นมากเกินจนออกหน้าออกตา อย่างพี่มาริโอ้ ญาญ่าบอกที่รัก ไม่เคยมองหน้าผู้ชายคนไหนแล้วรู้สึกหลง รู้สึกว่าเขาหล่อขนาดนี้มาก่อนเลย เขาบอกว่าเราหล่อแต่พี่โอ้คือ บียอนด์ ใช้คำนี้เลยนะ เราก็แบบอืมๆ ดีๆ ที่รัก ดีนะ พี่โอ้หล่อมาก แต่จริงๆในใจคือแบบไม่ยอมไม่ได้โว้ย มันเป็นแค่ห้วงนึงของความรู้สึกมนุษย์เฉยๆ พอเกิดขึ้นปุ๊บมันก็หายไป เรารู้แหละ ก็ไม่ได้เก็บมาคิดต่อ